โอ้ย โอ้เฮ้ย ฮ้อนเนี่ยว่ะ
ลุงถามว่าลุงนั่งพักก่อนไหมครับ
ไปเออนั่งกันไป ฮ้อนแต่ ลุงนั่งกันไป
ครับหลายเตะมากครับ
โอ้เตกอะ
ผม
โอ้มันแหม
เนี่ยผมมาลุง
ไอ้ขี้ขานะกะอยู่กับบ้านนั่นน่ะนั่นนี่อย่างลุงก็สอนแล้วนะ
เออ
เนี่ยสปะนะ
ว่าน้ำตาจุ่มมาเดือดครับลุง
ฮะ
คนจะได้มาญาติกันนักๆม่วนดีครับ
มีก็เฮานะกะเนาะ
ครับ นี่ไอ้เปิ้นก็ไปปุ้นกันหมดนะครับ
เออ
หันว่ามีอย่างเปิ้นมาขายงูขายไม้ที่กาดนะครับ
เอ๊ะ
ครับหมู่เจ้าวงเจ้าบ้านเปิ้นก็ไปพวกหมดนะครับ
นี่นี่ไป
ผมมาแล้ว
นะ
ครับ
นี่มาไป
ผมมาสอบจะได้ครับ
โอ้ ฮ้อนจ้ะ
อืมครับ
เฮ้ย แต่ฮ้อนว่าไป กี่โมงเที่ยงสายได้ลุงกินข้าวเดี๋ยวลุงจะกินข้าวบ้านอยู่เนาะ
ผมกับพี่มีเข้าครับแม่หาแบ่งกระเพรากระเป๋าไว้หาไปจุดงานทุกคนนะครับ
อ่ะอันลุงไปก่อนเนอะ
ครับผมครับ
โชคดีนะอันเดี๋ยวพูดไปกันเนาะ
ครับ ครับผม
ลุงค่อยไหวเว้ย
ครับเดี๋ยวนี้ผมยัดต่อเองก็ได้ครับ
ครับเอออ่ะ ลุงกันเนอะ
ครับผม